ถามว่าตกใจไหม ค่อนข้างจะดีใจด้วยซ้ำค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบว่าตื่นขึ้นมาแล้วแบบอุ๊ยหน้าอกฉันแบบมันดูมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยสวยค่ะ คือชอบอะค่ะ ก็มีคนทักนะเออนี่ทำนมเหรอสวยจังตั้งแต่ผ่าตัดหน้าท้องมาเห็นแผลมันสวย ก็เลยตัดสินใจมาทำหน้าอกต่อ เพราะว่าคุณหมอทำใต้ราวนมทำใต้ราวนมแล้วแผลมันเล็กค่ะมันสวย แล้วก็รักษาดูแลง่ายค่ะ ดีค่ะ ชื่อหนูนานะคะรีวิวเสริมหน้าอกค่ะ 3 เดือนค่ะ บรรยากาศในห้องผ่าตัดไม่น่ากลัวนะคะ เพราะว่าคุณหมอมีเครื่องมือที่ครบเลยค่ะ ทุกอย่างคือโอเคหมดค่ะ ก่อนที่จะทำนมนะคะ ก็นมหย่อนคล้อยจากการมีบุตรอะค่ะ ก็เลยอยากให้นมตั้งขึ้น แล้วก็มีเนินหน้าอกที่สวยอะค่ะ เวลาใส่ชุดอะค่ะ มันจะไม่สวย มันจะแฟบไปเลยอะค่ะ ขนาดดันแล้วก็ไม่สวยค่ะทำคือค่อนข้างจะมั่นใจเลยค่ะ เวลาใส่เสื้อผ้าไม่ต้องดันอะไรก็แบบมีเนื้อเนินหน้าอกที่สวยค่ะ ตอนนี้เวลาใส่ชุดก็จะมั่นใจมากขึ้นนะคะ ว่าเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ เนินหน้าอกก็จะแบบสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เอฟเสื้อผ้าแบบจนไม่มีราวจะแขวนแล้วเยอะมากค่ะ เวลาถ่ายรูปอะค่ะ มันจะโชว์เนินของเราอะค่ะ แล้วมันจะสวยและดูเซ็กซี่อะค่ะทำนมมาเหมือน10ล้อทับไหมสำหรับหนูก็ปกติธรรมดาค่ะ ไม่ได้ถึงขั้นแบบบางคนก็บอกทำมาแล้วเหมือน10ล้อทับมันเจ็บมาก แต่สำหรับหนูปกติค่ะ แล้วแผลก็สวยด้วย ตอนมาทำจะมีเพื่อนมาด้วยค่ะ มานั่งเฝ้า เขาก็เป็นห่วง แต่พอเขาเห็นแล้วว่าทางทีมแพทย์อะไรเงี้ยโอเคเขาก็ไม่ได้เฝ้าค่ะ ก็ไปแล้วก็มารับทีเดียวค่ะ Energy Plastic Surgery Clinic เยี่ยมค่ะ.